นี่เด็กๆนั่งรอทำอะไรกันเนี่ยในรถเนี่ย
ช่วยด้วย
เล่นเกมครับเล่นเกมนี่เล่นเกมบีม เดี๋ยวเราจะไปวันเกิดของน้องหยกกับน้องมินใช่ไหม หยกกับมินครับเพื่อนบีม นี่ครับของขวัญวันเกิด เตรียมไว้ให้เรียบร้อย
เล่น Free Fire
เล่นเกม Free Fire ครับ ระหว่างรออันนี้ตอนนี้เดี๋ยวจะเป่าเค้กวันเกิดแล้ว นี่นะคะเจ้าของวันเกิดนี่น้องหยก อันนี้น้องเมน อันนี้ตอนนี้เด็กๆก็ <laughs> ถ่ายรูปกันอยู่เดี๋ยวจะเป่าเค้กวันเกิด บีมอยู่ข้างหลัง <laughs> น้องบีม Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เย้
นี่วันนี้ป๋าพาบีมมากินข้าวร้านลุงทอมนะครับครัวผูกปิ่นโตมี ตอนนี้ทำเป็นร้านกาแฟเพิ่มด้วยนี่มาถึงบีมเล่นกีตาร์เลย โอ้โหเป็นไง
เจ็บนิ้ว
เจ็บนิ้วแสดงว่าสายแข็งใช่ไหม
ไม่เขาไม่มีปิ๊กดิเขาเคยจะใช้ปิ๊กไงเขาไม่เคยใช้นิ้ว
อ๋อ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยให้ลุงทอมไปหาปิกมาให้
ที่กาแฟแม่ก็สั่งกินนะไลแมนสอสโลบา
สอสโลบาร้านกาแฟใครอยู่บ้านโป่งสั่งกินได้ครับใน LINE MAN เข้า LINE MAN แล้วแน่ บรรยากาศในร้าน ร้านก็เข้ามาทางวัดโคกหม้อนะครับจากตลาดบ้านโป่งตรงเข้ามาเลยครับทางไปวัดโคกหม้อ ร้านอยู่นี่ครับ มาระหว่างรออาหารครับมาแกะกล่องจุ่มกัน
พี่โนเจลลี่
พี่โนเจลลี่ครับ
อะไรนะไม่ซื้อไม่ซื้อดูอย่างเดียว
แม่เขาซื้อมาขายด้วย
ให้ดูข้างกล้องก่อนนี่หน้าตาเขาก็จะมีแบบนี้
ว้าว
แกะเร็วๆ
ไม่ซื้อดูอย่าง
จุ่มจุ่มจุ่ม
ห้ามดูการห้ามดูการห้ามดูการ
เดียว
ห้ามดูกันห้ามดูกันห้ามดูกัน
มาแกะให้คนอื่นเห็นด้วย
เดี๋ยว
ตัวอะไรครับตัวอะไรครับตัวอะไรครับ
เฮ้ยอะไร
ซิเคตเป้า
อุ้ย
อุ้ยมีเยลลี่ให้กินด้วยบนหัว
น่ารักอ่ะไหนไหนไหน โอ้เหมือนเทวดาเลยอ่ะเขาหัวเขามีห่วงนี่ไงกามเทพเขามีลูกศรด้วย
อ๋อกามเทพ
นี่
มาเดี๋ยวแกะ accessory ให้ก่อน
นี่ครับ
ไหนใส่ยังไงครับกามเทพแผงสอน
อ๋อเขาไม่ได้ใส่เขาเป็นแบบเป็นอ c เซสซอรี่แบบเอาไว้ด้วยกัน
เหรอ
นี่ไง
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยโอ้กามเทพ แกะเอาค้อนทุบข้างบนเลยไหม
อุ้ย
เป็นเยลลี่ไง
ข้างในมีรูปหัวใจ
เอาเหรอ
กามเทพแห่งความรักนี่ไงเป็นหัวใจอยู่ข้างใน
อ๋อ นึกว่าเยลลี่
มีปีกด้วยน่ารักอ่ะ บีมกับแม่ไม่รู้เป็นอะไรชอบจุ่มได้แต่สีชมพู
อืม
กับสีฟ้า
ฟ้ากับชมพูเนี่ยได้ประจำเลยคนอื่นเขาอยากได้แบบนี้นะสีชมพูกันอะ
ไม่ได้
ไม่ค่อยได้หรอกแต่บีก็บีมอะชอบจุ่มได้สีชมพูเขาเรียกได้ของดี
โอ้นี่มีเครื่องดื่มขายด้วยนะครับแม่บีสั่งชาไทยชิมอันนี้ไม่หวานใช่ไหม
หวานน้อยหวานน้อยหวานน้อย
อ๋อหวานน้อย เอ้ยของแม่ โอ้ชิมสิอุ้ยใส่รอดดิโอ้อะไรปากคุณเลอะฟองเลยใส่รอดให้ลูกดิลูกจะชิม บีมชิมสิชาไทย
อร่อยอะหอม
บีมก็สั่งมานะบีมสั่งโกโก้ เป็นไงครับรสชาติ โอ้โหคุณกินอย่างเดียวเลยเหรออ้าวหมดบีหมดแก้วแล้ว เป็นไงครับรสชาติได้ไหมอร่อยใช่ปะ บีมรอโกโก้ มาแล้วครับโกโก้ชิม ว้าว
ขอดูดปึ๊บหนึ่ง
เป็นไงครับ
ขอดูดมั้ง
อร่อยไหม อร่อยใช่ไหมให้แม่ชิมมั่งคุณแย่งของแม่คุณกินกับหมดแก้วเลยอะ มาม่าผัดมาแล้วครับผมโอ้เมนูนี้บีมชอบมาก มาทีไรบีมต้องสั่งครับ ร้อนๆต้องกินตอนร้อนๆ
อิ่มจังวะข้าวผัดกินข้าวผัดแทน
เป็นไงครับเป็นไงครับแม่บีรสชาติ
เหมือนเดิมเลยครับอร่อย
แซ่บมาบีม โอ้ยดูดิหน้าตาน่ากินมาก ไม่ได้มีแค่กาแฟขายนะครับมีอาหารขายด้วยช่วงเช้าเป็นกาแฟช่วงเย็นเป็นอาหาร
ไปห้องเขาสั่งอาหารนะ
ได้
ก็ได้แต่ต้องถามลุงทอมก่อนว่าได้เปล่าเขาพร้อมเปล่า เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยมาก
กินไม่หยุดเลยครับไม่น่าถาม
<laughs> มาแล้วครับสเต็กหมูอีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งครับชิม
นี่ครับน้ำจิ้มแจ่วเดี๋ยวคนก่อน
โอ้ยจิ้มแจ่วของบีมก็จิ้มแจ่วครับจะเป็นของดิกอ้าวชิมชิม วิน่ากินนะหอมมากเลยอะ ร้อนเปล่าร้อนเปล่าคุณดูด้วยนะ คุณคีบคุณจิ้มแต่คุณไม่ได้กินตรงที่จิ้ม โอ้โหจิ้มจิ้มแต่ความจริงบีมกินเผ็ดได้ เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยมา
หอมมากครับ
แม่บีชิม
ขอกินก่อนยังไม่จิ้มก่อน
อ๋อกินแบบไม่จิ้มฮะ เป็นไงหอมปะ หอมอร่อย โอ้โหโหบีมกินใหญ่เลยอะ ไหนจิ้ม กินแบบจิ้ม
เต็มคำครับ
เต็มคำ
อืม
เป็นไงสุดยอดไหม น่ากินมากเลยอะสเต็กหมู บีมเอาอีกแล้ว
แสดงว่าบีมชอบไปเลยเนี่ย
บีมชอบบีมชอบ
ใช่ไหม
จิ้มอีกแล้ว ชิ้นใหญ่มาก เอาจิ้มซอสมะเขือเทศ เอากินเข้าไป
กินอย่างเดียว
จิ้มอีกแล้ว มา3คนเจอ2อย่างนี้เข้าไปถึงกระจุกครับ